สวัสดีค่ะ พวกเราทีม
หม่ำ
เท่ง
โหน่งค่ะ
จากโรงเรียนศิลปสอนค่ะ โปรเจกต์ของพวกเรานะคะ ก็คือการพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อวินิจฉัยโรคต้นทุเรียนด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ เอ ไอ และ ไอ โอ ที ค่ะทำไมพวกเราถึงทำโครงงานนี้นะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าประเทศไทยเนี่ยส่งออกทุเรียนเป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่ปัญหาที่เราพบเจอก็คือเมื่อทุเรียนเกิดโรคส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของชาวบ้านและประเทศไทยค่ะ แอปพลิเคชันของเรานะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำและสะดวกสบายค่ะ
และอันนี้นะคะเป็นวิดีโอตัวอย่างสาธิตการใช้แอปพลิเคชันของเราค่ะ โดยฟีเจอร์แรกของเรานะคะ คือการวิเคราะห์โรคในต้นทุเรียนค่ะ โดยเราจะถ่ายรูปไปบริเวณที่เกิดโรคค่ะ หลังจากนั้นเราจะกดวิเคราะห์โรคในต้นทุเรียน และตัวแอปนะคะก็จะแสดงชื่อโรคสาเหตุ ลักษณะอาการและวิธีป้องกันมาค่ะ โดยโรคที่เรานำมาสาธิตนะคะ จะมีทั้งหมด สาม โรคค่ะ คือโรคใบติด โรคผลเน่า และโรคราสีชมพูค่ะ
ซึ่งนอกจากระบบวิเคราะห์โรคทุเรียนนะคะเรายังมีระบบ community ค่ะ ไว้ให้ชาวสวนเนี่ยได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ที่มีหรือว่าปัญหาที่มีกันค่ะ แล้วก็ยังมีระบบ ไอ โอ ที เพื่อช่วยในการจัดการสวน เช่นมีระบบพยากรณ์อากาศนะคะ เพื่อจะดูว่าวันนี้เนี่ยฝนจะตกไหมเพื่อช่วยในการวางแผนค่ะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันดี แล้วก็ยังมีระบบเปิดปิดน้ำอัตโนมัติจากโทรศัพท์มือถือด้วยค่ะ น้ำก็จะเปิดอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็สามารถปิดจากโทรศัพท์ได้เลย
พวกเราทีมหม่ำเท่งโหน่งขอขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย